สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเช็คแชมป์ มอเตอร์ CHANNEL นะคะสำหรับวันนี้นะคะช่องของเราก็ครบ 100,000 Subscribe แล้วนะคะ ปรบมือไหม ตบมือหน่อยไหม
สุดยอดมากเลย กว่าจะครบแสน sub
นานมากเลยนะ ใช้เวลาประมาณ4ได้ไหม4 ปีเนาะ
3-4 ปีป่านนี้
3-4 ปี
แล้วเราไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วย
ไม่
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วย
ค่อยได้ลง ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกท่านมาชมรถเก่าเก็บนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นนี่แหละ ด้านหลังแบบนี่แหละ มีเข้ามาทั้งหมด 2 คันด้วยกันนะคะ เป็น HINO Series 500 นะคะ 380 แรงม้า และเป็นรถเหมือนลากจดไหม
ใช่ครับเป็นรถลากจด ปี64นะอย่าตกใจทำไมมันปีเดียวกันกับวิกเตอร์ เป็น
ไม่ต้องตกใจนะคะ ลากจดมาเนาะ
ลากจดนะคันนี้
ซึ่งจริงๆ อายุของตัวรถนี้ก็ประมาณปี 58 ได้ไหม
58 59 ประมาณนี้นะครับ
58 59เนาะ เหมือนเป็นตัวสุดท้ายของ ก่อนเป็นวิกเตอร์
ใช่ครับนี่ ซีรีส์ 5นะสภาพนี้ไม่มีแล้วนะ
ประมาณนี้ ใช่
วิ่งไม่แค่
หลักแสน
130,000กิโล
อ่ะ คันหนึ่งประมาณ130,000อีกคันหนึ่ง140,000นะคะประมาณนี้เลยนะ
ใช่
ไม่เกินนี้นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับราคาเท่าไหร่พี่ปอน
1,580,000 บาท นี่
ไม่แรงไม่แรง
ราคา ยางเดิมนะ
ยังเดิมใช่ไหม
ราคาติดยางติดรถอ่ะ
อ๋อ
คือยางสภาพดีเลย ได้มาก็มีแค่เก็บสีกันชนต่อแล้วก็ใส่ตัวต่อชายล่าง พ่นสีกระทะล้อขัดสีหัว นะครับแล้วก็ เก็บสนิมนิดๆหน่อยๆนะให้ดูความเดิมสติกเกอร์เขา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูสิ นะ FM 2P แตกลายงานเลยไหม นี่ High Speed Euro 3นะดูดิ ฟังเสียงเคาะ ดูสิ ใสกิ้งนะ นี่ยางติดรถนะยางบริสโตนนะครับนี่ สภาพสวยคลิปนะ นี่ราคามาต่อรองกันได้นะถ้าชอบ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ก็สำหรับราคานี้นะคะ ใช้งบอยู่ที่สักเท่าไหร่ดี100,000ได้ไหม
แล้วแต่เลยลูกค้าเครดิตดีไหม
<laughs> เครดิตดีก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทได้นะคะ จัดเต็มให้ได้ แต่ว่าเราจะต้องเผื่อเงินไว้ใช้จ่ายในส่วนของค่าประกันและค่าโอนก็อยู่ไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ ส่วนค่างวดก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 37,000 60 งวดนั่นเอง
37,000นะ60 งวด
ใช่ค่ะ
นี่ สภาพสวยๆนะให้ดู ด้านหน้านิดนึง นี่สติกเกอร์อันนี้เดิมไหม
เดิมเบ้า
อันนี้น่าเปลี่ยนมาใหม่ละเพิ่งมาถึงใหม่ <laughs> ให้ดู
เราเปลี่ยนหรือเปล่า
ได้เราเปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนให้ไหม
ใช่ไหมเราไหม น่าจะเราแหละ
เปลี่ยนให้ใหม่ติดให้ใหม่แล้วก็ตรงนี้ก็ อันนี้ในของเดิมนะ
นี่ยังมีคราบอยู่เลย
โลโก้ฮีโน่รอยขัดนะรอยยาขัดหนึ่ง ให้ดูไฟหน้านี่เห็นไหมดูไฟหน้านี่ของแท้ไหม นี่ตีเนี่ยเห็นไหมโคอิโตะเห็นไหม นี่เห็นไหมของแท้นี่ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย นี่ ไหนไฟตาเดิมๆนะของแท้เลยเปิดจังหน้าให้ดูหน่อยน้องแปม พาไปดูแบบความสดความใสเขาหน่อยคันนี้ ดูละเอียดนะเดี๋ยวคันนี้ยกหัวให้ดูด้วย หาไม่ได้แล้วนะสภาพนี้นะครับนี่
ซึ่งเรามีแค่2คันเท่านั้นนะคะ
นี่สภาพ สวยๆนะฝาโปร่ง นี่
เดิม
ฝาโปร่งทำสีมาไหมน่าทำสีมาแล้วแหละ
ๆไหน เออนี่ไงมีรอย
น่าทำสีมาหน่อยละฝาโปร่งนะ นี่ เปิด
เดิมที่สุดแหละอะณตอนนี้นะคะ
ปึ๊บ โอเค ประตูเป็นไง เดิมกิ๊บ นี่ขัดอย่างเดียว
นี่คือเรายังล้างไม่เกลี้ยงเท่าไหร่นะเลย <laughs> ยังมีคราบตรงนี้อยู่
เราทำความสะอาดอยู่ ยังไม่ทำความสะอาดภายในนะ รีบรีวิวให้ดูนะภายใน สวยๆนะ นี่ นะครับให้ดูแผ่นเพจนิดนึง เห็นไหม นะนี่ เฟือง839นะครับ เบาะ มีรอย ขาดนิดหน่อยนะภายในสวยๆนะ ผ้าหลังคา
ขัดนิดหน่อยไม่ มันไม่ต้องหุ้มใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ต้องหุ้มเลยตัวนี้สภาพ เดิมและผ้าเดิมคือดีสุดแล้ว
ดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับนี่
อ่ะเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าไมล์130,000จริงๆพี่ปอนเปิดซิ
ไปให้ดูหน่อยไปให้ดูนะ
130,000ป่ะ
138,457 กิโล
อ่ะสตาร์ทเลยจ้า
สตาร์ทไหม
ฟังเลยทีเดียวจบ
เดี๋ยวต้องแปมสตาร์ทดีกว่า เดี๋ยวยิงไม่ชัด คันนี้พิเศษด้วยนะ เบรก ABS นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมมันเห็น โมดูลเบรก ABS ไหม
ไอยอีกคันนึงเป็นเหมือนกันปะ
ไม่เป็นคันนี้คันเดียวที่เป็น มีระบบเบรก ABS นะ ติดมากับโรงงาน เสียงใสมากเลยไหม ดูดิ เดินเดี๋ยวฟังเสียงเดินเบานิดนึง เครื่องใสๆ เห็นไหม เครื่องใสมากเลย JM 009ครับ เสียงปั๊มลง นะ เบาๆนะ โอเคดับได้เลยน้องแปม นี่หลังเก๋งครับหลังเก๋ง นี่ ไม่ล้าวนะไม่มีการเก็บสีข้างหลัง ส่วนพื้นเหยียบด้านหลังคือผมเก็บสีหน่อยเก็บสนิมนิดนึงแล้วก็ ราวข้างนะ สมล้อก็ ของเดิมเลยติดรถมาใช่แล้วเนี่ยฮีโน่เห็นไหมตีตาฮีโน่
จริงปะเนี่ย แสดงว่าตอนที่เขาจอดไว้อะน่าจะจอดในร่ม
ใช่ แต่ถ้าจอดในตากแดดวันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
กรอบแล้วจ้า
ล้าวไปแล้วนี่
ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว
ของเดิมไหม ไฟท้ายยังเดิมเลยเห็นไหม เนี่ยไฟท้ายเดิมเนี่ยปลั๊กเดิมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปลั๊กเดิมอยู่เลยเนี่ยไฟถอย
อืม เออ ถ้าจอดในร่มมันยังแบบว่าดีดีเลยนะ
ใช่ นะ
สภาพดีเลยอะ
รักษาดีอ่ะเห็นไหม ด้านนี้ด้วยไฟท้ายด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมปลั๊กยังเดิมอยู่เลยนะ ส่วนคัสซี นะนี่ ก็มีเก็บแค่ตรงสามเหลี่ยมนะสนิมนะ นี่ ที่เหลือก็เดิมเลยนะครับนี่ มาดูเบรก ABS นะครับนี่ จานลากแบบเต็มๆนะ ดูดิ
ขี้ฝุ่น
ดูจานลาก
ขี้ฝุ่น
รู้เลยว่ารถจอดนานไม่ได้ใช้งานเลยนี่จานลากดูดิ เต็มเลยนะครับซุ้มล้อเดิมเหมือนกันฝั่งนี้ นะครับ
อ๋อพี่เก็บราวข้างมาแล้วใช่ปะ
ใช่คันนี้เก็บราวข้างเก็บสีถัง
อ๋อสีถัง
น้ำมัน นี่น่าจะเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยโดนงัด
เออนี่
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ดูฝั่งนี้ มีถังพักน้ำ
มันยกหัวง่ายไหม
ง่ายอยู่ พอยกได้พอยกได้เดี๋ยวยกให้
คนเดียว
พอได้พอได้
หนูต้องเปิดประตูให้ไหม
ไม่ต้อง
อ๋อโอเคโอเคอะ
นะนี่เห็นไหมตะเข็บเดิมไหมสติ๊กเกอร์นี่ สติ๊กเกอร์นี่ ตรงนี้มีสติ๊กเกอร์เดิมอยู่นะเห็นไหม เนี่ย หัวบางครับบางเดิมเลยนะ
มีแค่2คันเท่านั้นลูกค้าราคาก็แค่เท่าไหร่1,580,000
ใช่
เกือบพูด1,850,000ละ1,580,000นะลูกค้า
เดี๋ยวกลับกันนะ
1,580,000ไม่ใช่ 1,850,000
ถ้าร้าน85 นี้ลูกค้าก็ไปเอาวิกเตอร์เลยนะ
วิกเตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์
<laughs> นะ
1,580,000นะลูกค้าส่งงวดประมาณ37,000นะคะ60งวดนะ
นี่ให้ดู
มีแค่2คันเท่านั้นนะคะจอดอยู่ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองเด้อ
ใช่ครับให้ดู นี่สลักแหนบเห็นไหมเต็มเต็มเลยไหม เต็มเต็มเลยมาเดี๋ยวยกหัวให้ดู แบม
ยังไง
จับกล้องหน่อย
อ่ะเดี๋ยวจำให้
ยกหัวให้ดู นะ ถ้าเป็นมอเตอร์คงยกสบาย
ดูซิมันยกง่ายจริงหรือเปล่า
พอได้นะพอได้
อุ้ย ว้าว
อุ้ยดูดิ อันนี้ก็ยกหัวเป็นครั้งแรกกันนะ
อันนี้คือ ล้างเราล้างแล้วเนาะ
ใช่แล้ว ก็เหลือเช็คระบบไฟนะ ระบบแอร์พวกนี้เนี่ยสายไฟพวกนี้เดี๋ยวตัดทิ้งให้หมดเลย ลกนะลกรถนะ
เอาให้เดิมที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
ใช่ครับดูหม้อน้ำนี่หม้อน้ำเดิม นี่ สายรัดยังเดิมอยู่มาร์ค เห็นไหมเห็นไหม
พี่อะใจร้อนเราน่าจะแบบว่า ถ่ายทีเดียวพร้อมกัน2คัน
อยากให้เห็นคันหนึ่งก่อนแล้วกัน <laughs> นะอีกคันหนึ่งเดี๋ยวให้ดู อันนี้
เราต้องถ่ายอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวอีกคันหนึ่งเดี๋ยวพาดูอีก นะครับ มาดูฝั่งนี้ นี่ดู
เขาติดปลั๊กไฟสายไฟมาเยอะเลยเนาะ
เดี๋ยวขอดูเลขแท็กซี่คันนี้หน่อย คันนี้เลขแท็กซี่อะไรเอ่ย ขึ้นต้นได้13801นี่ แท็กซี่ด้วยกันนะ ดูฝั่งนี้กันบ้าง ดูดิเครื่องใสๆนะ เนี่ยสติ๊กเกอร์หม้อน้ำนะเดิมเลย
นี่ดูดิ
พื้นนะ พื้นเหยียบไม่ผุครับ หัวสวยๆนะดูผ้า
สวยเนาะ
กันความร้อนยังไม่ขาดเลยเนี่ย
ในบรรดารถเก่าเก็บเรามีคันนี้สวยนะ
คนหายาก
ยากนะ
ค่อนข้างจะหายากนะ
แล้วอันนี้คือเดิมปะ
เดิมเลยเนี่ย
แล้วดูดิคือแบบแทบไม่มีการใช้งานอะ
ไม่มีขาดไม่แบบ เนี่ยเห็นไหมแคมรัดนี่อยู่ตำแหน่งเดิมอยู่ นะ สวยกิ๊บนะ
เดิมไม่เดิมดูจากรอยขีดที่เขาขีดมาจากโรงงานใช่ปะ
สภาพนี้ ใช่ไหม marking อยู่
เออ mark
นี่ สลักแหนบหลัง เต็มๆนะครับ สภาพสวยๆเลยนะ ราคาตามน้องแปมบอกเลยให้ดูท่อดิปลายท่อเอสเห็นไหม ท่อไอเสีย เนี่ย
ตัว S เนาะ
ขัดหน่อยนะขัดหน่อยก็เห็นแล้วเนี่ย ขัดหน่อยก็ขาวขึ้นแล้ว
น้ำยาเราออกปะ
ออกเดี๋ยวขัดให้สวยๆเลย
เราต้องล้างใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่เนี่ย
เพราะว่าเราล้างแค่พอเราเอาเข้าเก็บงานไง
ครับนี่ชัดซีเลี่ยมๆนะ เนี่ย สีเลี่ยมนะ นี่ สภาพเป็นไงกับราคา
ก็ถือว่า
1,580,000 บาท
โอเคนะไม่แรง กับ
ราคา
รถที่แบบว่าสภาพประมาณเนี้ยโอเคนะ
หายากครับราคามาต่อรองได้ที่หน้าเต็นท์เหมือนเดิม
ใช่ใช่
คุยกับพี่ทิพย์น้องแปมได้นะครับ
ใช่ค่ะหรือว่าแบบ
เผื่อมีส่วนลดนะ
เผื่อว่าแบบบางทีลูกค้าแบบ อยากจะดาวเพิ่มอย่างเงี้ยได้เดี๋ยวมาคุยเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังอยากจะได้ยางใหม่ราคามาคุยเพิ่มเติมเอา
ใช่ครับ
เนาะ หรือว่าอยากแต่งตรงไหนเพิ่มเติมนะคะก็มาคุยเป็นชิ้นส่วนไปก็ได้อยากแบบแต่งแก้มเงาอ่ะได้เดี๋ยวมาคุยกันนะ
หน้าเงา ได้เดี๋ยวจัดให้ เรื่องหน้าเงาไม่ยาก
ใช่ใช่ใช่
ของมีนะครับ นี่ให้ดูสภาพเรียบๆนะ
ย้ำอีกรอบนะลูกค้ามีแค่2คันเท่านั้นนะไมล์130,000และไมล์140,000นะคะจดทะเบียนนะเป็นปี2564เนาะ
ใช่ครับ564รถก็ประมาณสัก2 ปี 3 ปี
ใช่ค่ะ
นี่ให้ดูหมวกดิ หมวกเดิมนะ อันนี้เดี๋ยวขัดนิดนึงเดี๋ยวขัดให้นะ
อ๋อคือพี่ขัดแต่หัวหมวกยังไม่ขัดเหรอ
<laughs> ขัดไม่หมดรีบมาให้ถ่ายวิดีโอให้ดูก่อน
อื
นี่
ม
นี่
อ๋ออันนี้ก็ยังครบเลยปกติไม่ครบนะ
โดนปล้นไปไง
เออปกติจะชอบหาย
ส่วนมากก็ หาย หายหมดก่อน นี่เลี่ยมๆนะ
สวยนะ
หมวกขัดแล้วก็ขาวแล้ว นะครับ
เอาลงซะหน่อยไหม
เอาลงเลยก็ได้ไหวไหมคนเดียว
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะเดี๋ยวลงให้ก็ได้
พูดเลยว่าทุกวันนี้ไม่สามารถยกหัวเองได้ ไม่สามารถเอาหัวลงเองได้
นี่เห็นไหมเบาๆไหมดูดิ
เออมันหัวสปริงไง
ดูดิเอามือสับมือเดียวนั่งได้ ง่ายไหม
ง่ายอยู่
นี่
เมื่อก่อนนะง่ายอยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้แล้ว
ถ้ารถไม่สุดจริงอะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ดูท่
มันจะหนักกว่านี้ใช่ไหม
อน้ำอะ
อ่ะ
ยังใสอยู่เลย
เออ
ฝาครอบฟิลอยู่ครบ สายลมเนี่ย ดูสายลมเนี่ย เห็นไหม สายลมแบบนี้คือสายลมเดิมของรถเลยนะ
ดำๆเนี่ยเหรอ
สายลมอ่อนเนี่ย ติดรถเลยนะ แบบนี้เลยนะ
อืม
ของเดิมอ่ะ นี่แต่บางคนไม่ชอบแบบต้องเปลี่ยนเป็นสายสปริง
สายที่มันเป็นสีเหลืองสีเหลืองกับสีแดงอะเหรอ
สีเหลืองสีดำพวกเนี้ย ใส่สปริงดีกว่ามันอันแบบเนี้ย บางครั้งมันไปพันลงเพลา
พันลงเผา
พันลงเพลาต้องแบบแต่ตัวนี้มันมีเบ็ดอยู่เห็นไหมเขาทำเป็น
อ๋อที่เกี่ยวไว้
มันคันเบ็ดเลยใช่ทำมาจากโรงงานเลยนะตัวนี้
อ่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยากได้อันเนี้ยเปลี่ยนได้ไหม
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสปริงก็ได้
ได้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้นะ
ในกรณีที่ว่า
สายมันพังกับสายมันกรอบมันเนี้ย
อ๋อ
<laughs>
แต่นี่คือยังใช้ได้อยู่
ใช่ครับนี่เห็นไหมดูท่อ ฐานกรองแอร์เดอร์นะ
ก็ค่อนข้างละเอียดนะสำหรับคลิปนี้นะคะลูกค้า
แป๊บสวยเลย ให้ดูแบบความเดิมนะดูครบๆไปเลย
ขาดแค่อย่างเดียวรีวิวตอนขับ แค่นั้นแหละ
<laughs> เดี๋ยวไปลองดูได้เดี๋ยวพาลอง
<laughs> ใช่
ถังน้ำมัน ไม่บี้นะ ปกติถ้ารถใช้งานเยอะๆฝาถังน้ำมันจะเสียตัวเนี้ย อากาศไม่เข้า
อืม
ดูดน้ำมันไม่ได้ถังจะบี้เข้าสองข้างเลยเห็นไหมแต่ตัวนี้ยัง ไม่บี้เห็นไหมยังสวยเลย
ยังไม่บุบ ยังไม่บุ๋มเข้าไป
ใช่นะครับนี่สภาพเป็นไง นะครับสภาพสวยกิ๊บเลยนะ
ดูดีดูดี ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะเบรก ABS นะครับนี่
แต่ว่าอีกคันนึงไม่ใช่ ABS ใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่ใช่ ABS อีกคันหนึ่งนะครับ
โอเค อ่ะ ยังไง
ลูกค้าอยากได้รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวทักน้องแปมมาก็ได้
ใช่ค่ะก็
อยากได้อะไรเอ่ยก็ทักกันมา
ใช่ค่ะก็จะเป็นไลน์ก็จะเป็นตัวแอดนะคะ 187 KLMOH นะคะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงเนาะแล้วก็ส่วนเบอร์โทรนะคะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมีเบอร์แปมแล้วก็เบอร์พี่ทิพย์นะคะเบอร์แปมเป็นเบอร์ 0835954428 นะคะเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ 0946291494 ค่ะหรือว่าถ้าลูกค้าแบบ โทรมานัดดูรถเนี้ยค่ะโทรมาล่วงหน้าสัก1วันหรือโทรมาช่วงเช้ามาถึงช่วงบ่ายได้
เผื่อลงคลิปปุ๊บติดจองปั๊บนะ
นะคะ อาจจะเป็นไปได้แหละ
ขอดูกระจกนิดนึงหน่อยลืมพาดูกระจกนะ นี่เห็นไหมกระจกเดิมนะ เห็นไหม
นี่พี่ต้องดูฝั่งนี้เลย
เห็นไหม ดูสิโอ้ยมันนะ
มันย้อน
มันย้อนแสงนะเห็นไหมเห็น
ย้อนแสง
ตีตาฮิโน่เห็นไหม นี่ ดูความสดเดิมๆนะ นี่ สุดยอดไหมคมเดิม
ใช่
ดูกันครบนะดูแบบละเอียดเลยคันนี้
ใช่ค่ะ ก็อีกคันหนึ่งก็รายละเอียดก็ประมาณนี้แหละเนาะแต่ต่างกัน
ใช่ไม่ต่างกัน
เลขไมล์ประมาณหลักหมื่นนะคะแล้วก็ไม่ใช่เอกไม่ใช่เบรก ABS
ใช่เป็นเบรกธรรมดานะครับนี่
อ่ะคลิปหน้าเราจะพาไปชมอะไรดี
พาไปดูวิกเตอร์
วิกเตอร์
38
อ๋อได้
มีทั้งหมด3คันเลยนะ
มีเข้ามาใหม่ปี65 2คัน63 1คัน
พาไปดู นิดนึงไหม
เดิมเดิมเลยเหรอเอาเลยใช่ไหมอ่ะได้
พาไปดูนิดนึง 38ตัวนี้วิกเตอร์มี3คันเลขไมล์อยู่มานักแสน 190,000 100,000
อันนี้ยังน้อยกว่า
ฮะ
อีกคันนี้มายังน้อยกว่า
อันนี้ยังน้อยกว่า
โอ้
190,000แสนหน่อยๆแล้วก็มีอีกคันหนึ่ง เชื่อไหมว่ามีหลักหมื่นโล
มีคันหนึ่ง
มีคันหนึ่งอ่ะหลักหมื่นโล16,000โล
ว่ะ
แต่เป็นรถ โฉมหน้าดำนะ
โฉมหน้าดำก็ประมาณปี59 60
ครับ ประมาณนี้58 59วันนี้ นะมันรถเก่าเก็บเหมือนกัน เดี๋ยวแต่ง
เราได้มายังเราได้มายัง
ได้มาละกำลังล้างอยู่ เดี๋ยวล้างเสร็จเดี๋ยว
อ๋อ คันนั้นมัน 344หรือเปล่า
รีวิวให้ดูนี่344คันนี้จองแล้ว
อ๋อนี่ไงคันนี้ติดจองแล้ว
คันนี้70,000โลไปแล้ว344ไปแล้วเมื่อกี้นี่เอง นี่2คัน38นะ คันนี้เลขไมล์190,000
เออหนูจำไม่ได้เหรอพี่จำได้ไหม
คันนี้แสนหน่อยๆแสนหลักพันแหละ นะเดี๋ยวคลิปหน้าเลยรีวิวให้ดู
ลูกค้าที่กำลังหา 2P นะคะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์แล้วก็ตัววิกเตอร์ตอนนี้เรามีให้เลือกอยู่ประมาณ 3-4 คันถ้าเป็นซีรีส์ก็จะมี
ใช่แล้ว
2 คันวิกเตอร์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 คันนะคะลูกค้ารีบมาจับจองกันนะคะมีแค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะหรือว่าอยากจะเหมายกเซตเลยก็ได้เดี๋ยวมาคุยราคาเพิ่มเติมกัน
ราคาลดได้เยอะนะถ้าลดยกเซ็ตเนี่ย
นะ อะไรนะ ตกใจอยู่แป๊บนึงอะไรนะ
<laughs> ราคาลดได้เยอะไหมยกเซ็ตเนี่ย3 คัน
เดี๋ยวมาคุยกันเผื่อแบบเอ้ยขอแบบ วิกเตอร์3คัน380 3คันเลยราคาต่อรองได้ลูกค้า ทีเดียวจบ นะ
มาคุยกันได้ที่หน้าเต็นท์เหมือนเดิม
เชคแชมป์มอเตอร์สาขาระยองเท่านั้นนะคะ
มาดูรถแล้วก็มาคุยกันราคากัน
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับเซ็ต Hino Victor 380 ทั้ง3คันเลยนะครับ
ใช่
แต่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะแล้วก็ต้องขอบพระคุณจริงๆนะคะครบ100,000 sub แล้วเดี๋ยวถ้าได้โล่มาเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ
ช่วงนี้เรายังถ่ายยังแจกเสื้ออยู่นะ
ยังแจกอยู่ค่ะแต่ว่าเสื้อหมดแล้วแต่ว่าสั่งมาแล้ว ลูกค้าถ้าเกิดว่ามีการมาจำแจกเลย
นะ
สายเปย์มากช่วงนี้
ใช่ครับใส่แบบสบายมากเสื้อสวยด้วย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ